สวัสดีครับ วันนี้ มางมหอยครับ นี่ครับ สภาพคลอง มาดูครับว่าจะได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลงตะข่ายดักปลาไว้ด้วยนะครับ ปลาเล็กครับผม ขนาด 2 เซนครึ่ง ลงตะข่ายไว้ด้วยแล้วก็หาหอยไปด้วยครับผม นี่ครับ คลองอุดมสมบูรณ์ดีครับ แต่ก่อนมันจะมีแต่ผักตบชวาครับ เต็มคลองครับ อาจสิเว้าไทยตกลาว ลาวตกไทยแหน่เด้อครับ เพราะว่าได้เมียเป็นคนไทยครับผม ก็เลยติดปากเว้ากับเว้าไทยแหน่ เว้าอีสานแหน่ครับผม นะครับ เราก็จะหาแค่ตามขอบบ่อ ตามฝั่งเนี่ยครับ นะครับ ตรงนี้มีไข่ น่าจะมีตัว เจอตัวแล้วครับ นี่ครับผม สองตัวครับ ส่วนเนี้ยตัวเล็กครับ อันนี้เราจะยังไม่เอานะครับ ปล่อยไว้ให้มันโตนะครับ เอาไว้ข้างหน้าครับผม นี่ครับ ตรงน้ำตื้นๆครับ ลูกหอยเยอะเลยครับ ครับ เต็มไปหมดเลย เจอสัตว์ประหลาดครับผม ครับ <laughs> สองตัวป่วน อันนี้โคตรดื้อเลย อันนี้ชื่อทูครับ ส่วนนั้นไอโบ อันนี้ครับ และนี่คือผู้ช่วยครับ มาเพิ่มอีกสองครับ
ไปถ่ายรูปให้หน่อย
มาดูกันว่าจะได้เยอะไหมครับวันนี้ อันนี้ตัวเล็กไปหน่อยครับ เรายังไม่เอา นี่คือหอยขมครับ ตัวนี้ก็พอได้ครับ เอาไว้ก่อน หอยขมครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูฝั่งนู้นครับ อันนี้ครับ ฝั่งนู้นจะตัวโตหน่อยครับ ดูครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะกู้ตะข่ายครับผม เบิ่งมันสิมีตัวบ่ครับ นี่ครับ เรากู้ขึ้นมาเสร็จแล้ว กับพอมีตัวครับ แต่ว่ากับบ่หลาย เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาไว้โดนครับ โอเคครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ ผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะพยายามเฮ็ดคลิปลงบ่อยๆครับ แต่ว่าด้วยภารกิจการงานก็อาจสิบ่ค่อยมีเวลาครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากให้กำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ